กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่สุคนว่าสิเป็นทั้งคนภายในหรือต่างประเทศเนาะ เป็นยินดีเขาส่องสะดวงบ้านนาคือเก่า ตอนนี้สะดวงก็อยู่ให้อยู่หน้าเนาะ ตอนนี้สะดวงกำลังย่างไปสิเอาคุ้ยออกจากคอกพ่อแม่พี่น้องเลยตอนนี้ ภาพบรรยากาศตอนนี้ก็อยู่ทงไห้ทงหน้าเนาะ นี่ก็สิเป็นเขาหน้าสะดวง ก็ ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยแต่ยัง บ่เฮิงเนาะประมาณสองอาทิตย์นี่แหละ ตอนนี้ทั้งสะดวงกับสิย่างไปเอากล้วยออกจากคอกเนาะ ตอนนี้กับฝนกระตกอย่างเงี้ยนี่พ่อแม่พี่น้องกับบ่แห้งแต่ตอนนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนก็ครึ้มอยู่เนาะนี่ สะดวงพาเลาะทงหน้าเหมือนนี่ บรรยากาศแจ่มใสเนาะ กับบ่แจ่มไปเลยเนาะมืดครึ้มฝนอยู่ อันเขานี่ก็สีเดียวเห็นก็เป็นเขาหน้าสะดวงเองนี่แหละ ไปเอาคุ้ยออกคอกก่อน เดี๋ยวฝนตกแห้งเดี๋ยวสิไปพอได้เนาะฝนตก ทางสะดวงก็ได้นอนนะ สะดวงก็สิไปเอาคุ้ยออกจากคอก เขาหน้าสะดวง งามบ่เนาะ นี่จะเป็นเข่ามุมพ่อแม่พี่น้องเลย เลี้ยงไปได้ได้เนาะ ประมาณสองทิศก็ได้เกี่ยวอะไรให้สองสามให้ลงมาเนี่ย ก็ไรให้เติมเนาะ นี่ก็จะเอาไปเอาข้วยออกจากคอกปล่อยงัวก่อน ไปเอางัวออกจากคอกแรกอะ จะมาเอาข้วยออกจากคอกอีกเนาะ ตอนนี้ก็ฝนกระตกแน่เนาะตอนนี้ตกกับบุแห้งพอดีไอ้เงี้ยนี่แหละ เขาก็ว่า งามอยู่เนาะปีนี้ใครกลัวปีกายนี่อยู่ให้นี่กะปีกานี่นั่น ห้างกูนี่พ่อแม่พี่น้องเลย อันที่ว่าอันยังเขียวนี่ก็จะเป็นเขาพันสิบเอ็ด แหละ เกี่ยวพวกเขาโลยังเบิดจังมาเกี่ยวเขาพันสิบเอ็ด อันนี้ก็จะเป็นนานพักทั้งเมชะลงปลูก เกือบพลาด <laughs> ตอนนี้สะดวงกลับมาฮอดบอลจะเอากล้วยออกแล้วเนาะแต่ตอนนี้สะดวงก็ยังสิไปเอาขึ้นปล่อยงัวก่อนเดี๋ยวสิลงมาเอากล้วยออกจากคอกเนาะ ทางงัวสะดวงกับพูนอยู่หน้าพังตะพุ่นเดี๋ยวเนาะ อันนี้ ตอนนี้ก็สะดวงสิไปขึ้นปล่อยงัวก่อนแล้วก็สิมาเอากล้วยออกจากคอกเนาะ <laughs> นอนแมบขี้ตมอยู่นี่ควายก็มีแต่ขี้ตม นอนแมบ สงสัยนอนแมบขี้ตมลูกควายเนี่ยเนาะ เป็นตะลุกนี่แหละ ควายสะดวงกับประมาณสี่โตเนี่ยเนาะ แม่สองลูกสอง สะดวงกะชีขึ้นไปเอางัวก่อนงัวออกจากคอกก่อนลงมา เอาควายออกจากคอก เนี่ยกำลังย่างขึ้นไปปล่อยงัวอยู่เทิงหน้าตะพุ่นเนาะ โดยทางสะดวงจะขึ้นมาปล่อยงัวกะ ยังเป็นป่าอยู่เนาะ อันทงนั่นก็เป็นน้องเฮ็ดหน้าแต่ละปีทงนี่ก็ท่านได้ซาวสิเฮ็ดเป็นบอน ปล่อยงัวก่อนเนาะ ให้เป็นสวนปล่อยงัวอย่างเงี้ยเฮากับท่านได้ซาวเนาะ โดยนี่ก็สิเป็น ห่างตรงที่บอนสะดวงเอาปลาแหละนี่เนาะ น้ำก็บ่มากพ่อแม่พี่น้องเลย อันนี้ก็สิเป็นครัวเนาะอันนี้ก็สิเป็นห่างโตง โตงก็อยากเช่เนี่ย บอนสะดวงมาเอาปลาเนาะ โดยนี่ก็สิเป็น สวนที่สะดวงปล่อยงัวเนาะก็เป็นหน้านี่แหละแต่ก็ยังบ่ได้ซาวพ่อแม่พี่น้องเลย แต่ก็ยังบ่ได้ซาว นี่ก็สิเป็นเถียงเนาะปลูกไว้ให้คอกงัวอยู่เนี่ย เอ้ามาเห็นงัวพ่อโตพ่อแม่พี่น้อง สงสัยมันออกเองนี่ สงสัยมันเด้อออกเองเนาะ งัวออกก่อนแล้วว่าจะขึ้นมาปล่อยงัวกะ มันเด้อออกก่อนเลย นี่จะเป็นวนคอกงัวสะดวกนอนเนาะก็อยากเปื้อนแน่ ฝนตกลิ้นกันเนาะ โอ้ มาพอจงเห็นงัวอยู่คอกพ่อแม่พี่น้องมันออกมันออกก่อนเนาะมันออกเองมันสงสัยมันเด้อออกอย่างนี้ โอ้มันออกมากินเพื่องก่อนเลย สะดวกไว้ขึ้นมาปล่อยงัวกะงัวออกก่อนเนาะ สงสัยเด้อออกก่อนนี่ สงสัยเด้อขันพักประตูออกก่อน มากะบ่ทันยำเนาะมากินเพื่องอยู่เพื่องใกล้สิเบิดแล้วเนาะนี่ก็สิเป็นห่างเพื่องสะดวงเนี่ย มีตัวจ้อย หญ้าก็บ่อยากให้มีกินเนาะมันเหี่ยนมาเลย อ้าไปขึ้นมาปล่อยงัวกับพันออกก่อนเลยเนาะ นี่ก็สิเป็นห่างเพื่องสะดวงเนี่ยเนาะใกล้สิเบิดแล้วเพื่องกะกลุ่มฮอดเดือน สิบเอ็ดนะคะเนาะ เขาได้เกี่ยวเขาเขาก็ใช้เกาะต่อเพื่องให้ โหงัวน้อยก็เข้าไปนอนอยู่ในคอก ห่างเพื่องป้าด เพิ่นสิออกมาได้บ่เนาะ มาขึ้นมาปล่อยงัวผัดงัวออกก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย มันนี่สะดวกก็สิมาสูบน้ำไว้ให้งัวกินอยู่เนาะ กับฝนกระตกอยู่ แต่เขาก็ได้มาหยุ่มคู่มือเนาะสูบคู่มือนี่แหละไว้ให้มันกิน งัวจะกินแต่น้ำพวกน้ำนี่เนาะ น้ำก๊อกนี่แหละ แล้วเขาก็จะได้หยุ่มไว้แต่มือ ถ้าเมื่อไรมันแดดแห้งนี่นั่น แล้วมาอยู่มื้อหนึงทองเทื่อ มัน อากาศมันร้อนเนาะมันอยากกินน้ำแล้วมาอยู่เต็มโอ่งเนี่ย ชอบเลย โดยหลังจากเขาหยุ่มน้ำแล้วเนาะ เขาก็มาฮุบเครื่องเมื่อไว้ให้ควาย ให้ควายกินอยู่พูนอยู่ลุ่มพูนเลยเนาะ ฝนตกลิ้นเขาก็ฮุบเครื่องมาให้มัน ไม่ให้ควายกินเนาะ สต็อปเลย หลังจากจะรวงขึ้นไปปล่อยงอแล้วเนาะมาขึ้นไปปล่อยงัวกับงัวออกก่อนเนาะหลังจากรวง หลังจากสะรวงขึ้นไปปล่อยงัวกับวันนี้สะรวงกับสิลง มาเอาควายออกจากคอกก่อนพี่น้องเลย ทางงัวสะดวงกับปล่อยเรียบร้อยเนาะกับมันออกเองพ่อแม่พี่น้องก็ว่าจะขึ้นปล่อยเดี๋ยวเนาะ นี่จะเอาควายออกจากคอกวันนี้ มาต่อก็เลยจะเอาเพื่องให้มันกินเนาะฝนกระตกแน่ฮะก็เอาเพื่องลงมาให้มันกิน โดยทั้งสะดวงก็ได้เอากล้วยออก จากคอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ก็ บรรยากาศกับฝนตกอย่างเงี้ยพ่อแม่พี่น้องเลยทั้งสะดวงนอนหน้ากะ นอนหน้าเบิ่งง่วงกล้วยเนาะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ไห้อยู่หน้าเนี่ยสะดวงกะนอนน้ำไก่น้ำกายเนาะคือว่าเมื่อเช้านี่กับฝนกระตกดินพ่อแม่พี่น้องเลยตอนนี้ก็ยังตกแง่แง่แง่อยู่เนาะ สะดวงก็เลย ออกมาเอางูควายออกจากคอกแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะวันนี้สะดวงกะจีเมื่อเที่ยงเพื่อเนาะบรรยากาศกับฝนก็ตกแง่ๆตอนนี้เนาะ มืดมืดฝนก็ครึ้มแน่ทางสะดวงก็ได้เอางูควายออกแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้สะดวงกะสิได้ขอตัวลาเมื่อก่อนเด้อสิได้จบคลิปเพียงซ้ำนี้แหละก่อนอื่นก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สะดวงวันหน้าในเด้อพ่อแม่พี่น้อง ว่าจะเป็นทาง เอฟ ซี สะดวงเนาะ ขอรับชมส่งสะดวงกับขอบคุณขอบคุณเดลายเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้สะดวงก็จะได้จบลงเพียงซ้ำนี้แหละสะดวงก็ออกมาอยู่ไห้อยู่หน้านอนอยู่ไห้อยู่หน้าเด็กเลี้ยงงูเลี้ยงควายเด็กเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบลงเพียงซ้ำนี้แหละก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อ บ๊ายบาย